วันนี้นะครับพี่ได้ไปซื้อกล่องสุ่มราคา 20 บาทนะครับผม
Создаю этот лед, но я сам же на нем и упал.
มีเงินอยู่100 บาทซื้อรหัสก็ไม่ได้เดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกันเว็บที่พี่จะมาสุ่มเว็บนี้เลยครับเว็บเฉียบเฉียบครับสุ่มไม่มีเกลือนะครับสุ่ม ID ฮิตไปกดไปเลยสุ่มตอน4โมงสดๆเลยนะครับนี่นะครับสุ่มตอน4โมงเลยตรงนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ID หัวค้างคาวออกเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านี่นะครับเมลและ password อยู่ด้านล่างเลยนะครับไม่ต้องทักหาเพจด้วยเดี๋ยวเราไปเข้าดูในเกมกันโอเคครับนี่ก็จะเป็น ID หัวค้างคาวนะครับผมที่พี่ได้จากเว็บนะครับพี่อัดผ่านมือถือนะครับน้องๆถ้าใครอยากมาสุ่มพี่เอ็มจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าใครอยากให้พี่สุ่มให้หรือว่ารอพี่แจก ID นะครับสามารถทักแชท Facebook มาหาพี่เอ็มได้เลยนะแล้วรอตามคิวนะครับสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skipper นะครับผมเกมเมอร์นะครับวันนี้นะครับพี่ได้ไปซื้อกล่องสุ่มราคา 20 บาทนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับกล่องสุ่มราคา 20 บาทนะครับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่กล่องมันจะเป็นกล่องในเว็บนะครับผมแต่พี่ไม่บอกนะว่าพี่ซื้อจากเว็บไหนนะครับแต่พี่จะซื้อมาเอามาแจกน้องๆนะครับในนั้นจะมีรหัส FreeFire นะครับมีแค่รหัสอย่างเดียวนะครับไม่ได้ซื้อเป็นกล่องสุ่มเพชรนะหรือว่ากล่องสุ่มอะไรนะครับซื้อเป็นกล่องสุ่ม FreeFire นะครับผมพี่จะพาเข้าไปดูรหัสกันนะครับผมก่อนจะไปเข้าดูนะครับพี่ก็ฝากน้องๆนิดนึงนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่เอ็มด้วยนะครับเดี๋ยวพี่เอ็มจะทำคลิปแจกรหัสเยอะๆนะครับสำหรับใครที่ไม่มีรหัสเล่นนะครับโอเคครับพี่ก็ได้เข้ารหัสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับรหัสกล่องสุ่มราคา 20 บาทก็จะมีประมาณนี้นะครับเหมือนน่าจะเป็นรหัสที่นานมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมีท่านี้นะครับนี่นะครับการแต่งตัวก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเป็นรหัส อันนี้พี่จะเอามาแจกน้องๆนะครับที่กดติดตามพี่สำหรับใครที่ให้พี่สุ่มให้นะครับก็พี่สุ่มไม่ได้ก็มาเอารหัสนี้ไปก่อนได้นะครับ นี่ก็จะมี8ใบ2ใบนะครับผมแล้วก็22ใบนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงใน สุ่ม Lucky Royale ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ นี่แต่พี่จะไม่สุ่มนะพี่จะให้คนที่เอารหัสมีประมาณ24เพชรนะครับ นี่นะครับเติมแพ็กเกจเติบโตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรหัสนี้เอาไปปั้นเล่นได้นะครับก็จะมีประมาณนี้ skin อาวุธเดี๋ยวใครได้รหัสนี้ก็ไปเปิดเอาเองนะครับว่าถ้ามันไม่คุ้มก็สามารถเอาไปขายได้แต่พี่ไม่แน่ใจว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับนี่20 บาท <laughs> เอาอะไรไม่ได้เลยครับ20 บาทนะครับใครที่อยากได้รหัสนี้นะครับพี่จะขึ้นเมลให้นะครับผมนี่เมลจะอยู่ตรงนี้นะครับเอ้ยเมลจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเมลจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เมลนะครับดูเมลไว้นะครับผมเอาเมลเข้าไว้นะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นรหัสนะครับที่พี่สุ่มใส่ไว้ในนี้นะครับผมจะเป็นรหัสของเฟซนี้นะครับเข้าผ่านเฟซนะก็จะเป็นรหัสของเฟซนี้นะน้องๆก็เลือกใส่ดูเลยครับว่ามันจะมีอยู่รหัสหนึ่งนะครับที่ถูกต้องแน่นอนถูกต้องแน่นอนเลยครับแต่มันจะปนอยู่ในพวกนี้แหละให้น้องๆเอาไปใส่กันนะครับก็ที่พี่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าเผื่อคนอื่นๆที่เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาดูนะครับผมจะได้รู้ว่าแบบพี่เอ็มแจกรหัสแล้วคนอื่นจะได้มีสิทธิ์ได้นะครับผมเผื่อคนแรกๆที่เข้ามาดูแล้วแบบอยากได้แต่แบบใส่ไม่ถูกสักทีนะครับพอคนหลังๆเข้ามาก็อาจจะใส่ถูกก็ได้นะครับมันจะมีนี่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับรหัสก็ให้น้องๆเลือกดูนะครับแล้วก็เลือกใส่นะครับพอใส่ได้แล้วมันจะเด้งเข้าเฟซนะครับให้เราเข้าผ่านเฟซนะครับพอเข้าผ่านเฟซแล้วคนไหนที่ได้นะครับผมคนไหนที่เข้ามาแล้วสามารถเปลี่ยนรหัสได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมทักแชทเฟซมาหาพี่เอ็มนะครับหรือไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมว่าผมได้รหัสแล้วแล้วผมก็เปลี่ยนรหัสแล้วก็สามารถทักมาเอาเมลของเฟซนี้นะครับได้ที่พี่เอ็มนะครับจะได้ไม่ต้องไปติดล็อกเมลนะครับผมสัก2ชั่วโมงใส่ 2-3 ครั้งก็ได้นะครับผมเพื่อการแบบติดล็อกอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่แน่ใจนะก็จะประมาณนี้นะครับพี่จะทำคลิปไปซื้อรหัส Free Fire ใน Shopee กับ Lazada นะครับพี่อยากรู้ว่ามันจะได้รหัสจริงๆหรือเปล่าถ้าพี่ได้รหัสแล้วพี่จะไม่เอานะครับพี่จะเอามาแจกเด็กๆน้องๆแต่ใน TikTok นะครับพี่ก็จะทำคลิปสุ่มให้อยู่แล้วนะครับผมใครที่ทักมาแล้วรอพี่เอ็มหน่อยนะครับบางทีพี่เอ็มก็สุ่มได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็อยากให้น้องๆเข้าใจพี่เอ็มด้วยนะครับวันเกิดใครพี่ก็อยากให้น้องๆมีรหัสเล่นกันนะครับขอบคุณน้องๆนะครับที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะอาจจะมาแจกรหัสอีกนะครับผมจะไปซื้อกล่องสุ่ม20 บาทหรือ50 บาทหรือ100 บาทนะครับแล้วแต่เว็บนะครับผมขอบคุณน้องๆที่กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。